สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2566 เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาชาวพิจิกอย่างไรบ้าง และคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่เคยผูกลัคนาแล้วอย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมค่ะ ว่าตำแหน่งใดที่มากุมหรือว่ามาให้โทษกับดาวสุภเคราะห์ของท่านที่มาโคจรหรือไม่ก็จะมีความหมายแปรผันตามเจ้าเรือนค่ะ ส่วนท่านที่ไม่ทราบลัคนาหรือว่าไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารยังคงมีการโคจรวิปริต คือมีการเดินถอยหลัง ได้องค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ ราชาโชค และประเกษตรนะคะ เรียกว่าอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเอง และในตนุลักษ์ของท่านยังมีดาวพระเกตุกุมอยู่ด้วยนะคะ หมายถึงอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ดาวตัวตนของท่านเมื่อมาอยู่ในภพเรือนปัตตนิ เรียกได้ว่าข้อดีก่อนเลยคือตัวท่านจะสามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับเรื่องของการทำอะไรกับ partner หุ้นส่วน หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอกับช่องทางของการลงทุนบางอย่าง ร่วมกับใครบางคนที่เข้ามาเป็น partner กับท่านค่ะ หรือท่านที่มีการทำอะไรร่วมกันค้าอยู่แล้ว ช่วงระยะนี้ท่านอาจจะมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ partner ของท่าน หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาขอเสนอตัวเป็น partner หรือตัวท่านอาจจะไปเตะตาต้องใจสำหรับใครที่มองเห็นความสามารถแล้วก็เห็นศักยภาพของท่านในการที่จะทำอะไรร่วมด้วยค่ะ เชื่อได้ว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งราชาโชคอุดมเกณฑ์และองค์เกณฑ์แบบนี้ดวงดาวเกิดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ส่งผลให้ตัวท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก จะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับเรื่องของการทำอะไรแบบมีส่วนร่วมได้ดีค่ะและท่านที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงระยะนี้ ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาและทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักได้อย่างดี เรียกว่าตัวท่านสามารถโอนอ่อนผ่อนตามและปรับเนื้อปรับตัวได้นั่นเองค่ะ และดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้น อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้นในเรื่องของการทำอะไรแบบมี partner หุ้นส่วนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนบางอย่างหรือว่าปัญหามาให้แก้ค่ะแต่เมื่อได้ตำแหน่งที่เกิดโชคลาภนั้นการลงทุนเพิ่มต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ท่านทำร่วมกับบริวารตัวท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้บริวารที่เข้ามาร่วมส่งเสริมทั้งในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่ดีๆที่เกี่ยวข้องกับงานแบบมี partner หุ้นส่วนท่านจะสามารถทำได้ประสบความสำเร็จอย่างดีค่ะมาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันนะคะดาวพฤหัสมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเชื่อได้ว่าในช่วงระยะนี้ชาวพิจิกทุกท่านจะสามารถที่จะหาในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออาจจะเป็นอะไรที่ทำร่วมกับบริวารหน้าใหม่ๆมักจะมีคนหน้าใหม่เข้ามาร่วมงานเสมอค่ะแล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของสิ่งต่างๆปัญหายังคงมีให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนดูจากดาวอาทิตย์ที่ส่งถึงกันกับดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ส่งเสริมกันในเรื่องของการลงทุนสิ่งต่างๆที่ได้เคยมีการคอนแทคเอาไว้หรือว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาคอยส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดความสำเร็จกับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักรก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะในการที่จะสื่อสารในการที่จะประสานงานหรือว่าในการที่จะคิดลงทุนเพิ่มทำอะไรเพิ่มดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพสาชะการงานจึงอาจจะมีเรื่องของการต้องออกไปคอนแทคงานการจะต้องสื่อสารการจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าต่างๆงานที่เกี่ยวกับการพูดคุยงานที่เกี่ยวกับการเจรจาต่างๆจะส่งผลให้งานที่ท่านทำนั้นประสบความสำเร็จได้ค่ะ และในช่วงวันที่ 1 มกรามานะคะ ดาวพระศุกร์มีการโคจรมากุมร่วมกับดาวอาทิตย์ในภพเรือนสัชชะและจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 25 คู่นี้เป็นดาวคู่สมพลค่ะ เพราะฉะนั้นตัวท่านมักจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมกับเรื่องการงานทั้งเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนหรือใครที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักมักจะได้รับการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นอย่างดี งานอะไรที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาหรือการไปลงทุนในแดนไกล การเดินทางไปต่างประเทศ หรือท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานในระบบออนไลน์ศาสตร์เฉพาะทางต่างๆ ในช่วงระยะนี้จะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านเกิดผลสำเร็จ ท่านที่คิดจะทำอะไรร่วมกับบริวารอาจจะมีบริวารมาร่วมคิดร่วมเสนอความคิดเห็นหรือว่าร่วมทำให้งานนั้นง่ายขึ้นค่ะ และเรามาดูเจ้าเรือนเขานะคะ เจ้าเรือนศาสตร์ชะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์ค่ะ เสาร์อยู่ในภพเรือนนี้ตัวท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอมิตรสูงศักดิ์จะได้พบเจอคนที่ชักนำท่านไปสู่ในเรื่องของการลงทุนใหม่ ถือว่าดวงดาวยังคงอยู่ในจุดที่เข้มแข็ง ตัวท่านจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับสังคม หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเจรจาต่างๆ กับผู้ใหญ่ให้เกิดขึ้นนะคะ ท่านจะสามารถที่จะคอนแทคอะไรได้ง่าย แต่เมื่อศุกร์ร่วมเสาร์เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในภพเรือนศาสตร์ชะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็อาจจะมีขัดแย้งบ้าง ระวังในเรื่องการเจรจาการพูดจาสื่อสารกับ partner หุ้นส่วนของท่านค่ะ ระวังในเรื่องของผลประโยชน์ ระวังในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ถ้ามองจากดวงดาวแล้วอาจจะเป็นลักษณะของความทุกข์ใจหรือว่าลักษณะของความลำบากใจบางอย่างค่ะ อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นให้ท่านแก้ไขจนทำให้ตัวท่านรู้สึกถึงความอึดอัดใจได้ค่ะแต่ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ ในวันที่ 16 จนถึงวันที่ 25 เพราะฉะนั้นตัวท่านยังคงได้รับความนิยมชมชอบจากการสื่อสารจากการออกไปสู่สังคมนั่นเองค่ะ และในวันที่ 25 ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ราศีกุมอยู่ในภพเรือนพันธุของท่าน และได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเรียกว่าศุกร์มาอยู่ในบ้านของดาวพระราหู เมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพเรือนพันธุสิ่งต่างๆที่หมายถึงเรื่องของบ้านเรือนของท่านอาจจะหมายถึงจุดที่เกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมบ้าน ปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมรถ หรือปัญหาต่างๆที่อาจจะทำให้ท่านต้องสูญเสียค่าใช้จ่าย หรือจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่นแดนไกล มักจะเกิดปัญหาให้ต้องแก้ไขแต่จุดนี้ก็ถือว่าไม่ใช่จุดที่แย่นะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนพันธุถือได้ว่าตัวท่านจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอย่างดีจาก partner หุ้นส่วน หรือจากคู่ครองคนรัก หรือการเข้าไปทำอะไรแบบมีส่วนแบ่งแล้วจะทำให้ตัวท่านนั้น เกิดในเรื่องสิ่งต่างๆ ที่จะสามารถปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับเรื่องราวของความรู้เรื่องราวของความมั่นคง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องสิ่งต่างๆ ที่ทำแบบมี partner หุ้นส่วนได้ดีค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวพระราหูกันบ้างนะคะ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพอริแต่ได้ตำแหน่งเทวีโชค ก็มักจะมีเรื่องราวที่เป็นทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่ท่านจะต้องเสียไปในเรื่องปัญหาที่เกิดจากบ้าน การซ่อมบ้าน การซ่อมรถ หรือปัญหาที่เกิดจากความมั่นคง สิ่งเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้น เจ้าเรือนเขาโคจรวิปริต ปัญหาเก่าที่เกิดขึ้น มักจะสอดแทรกไปด้วยสิ่งที่ท่านจะต้องซ่อมแซม สิ่งที่เสียหายไปมาพร้อมกับโชคลาภนั่นเองค่ะ เราย้อนกลับมาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันอีกสักรอบนะคะ ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนการเงินของท่าน เพราะฉะนั้นมาแฝงเกษตรอยู่ในภพเรือนปุตตะ บริวาร บุตรหลาน ลูกน้อง หรือคนหน้าใหม่ๆ นวัตกรรมต่างๆ การลงทุนใหม่ มักจะมีเรื่องของการลงทุน หรือช่วงระยะนี้ยังคงเกิดจุดที่ดีที่ตัวท่านจะมีเรื่องของการลงทุน ก่อเกิดเรื่องของเม็ดเงิน เรื่องของลาภผลได้เป็นอย่างดีค่ะและดาวพระพุธที่มากุมอยู่ในภพเรือนการเงินของท่านได้ตำแหน่งประเกษตร ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ก็ยังคงเจอกับเรื่องราวของค่าใช้จ่ายเก่าๆเกิดขึ้น และในทางตรงข้ามกัน เมื่อพุธมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโหมดของการทำงานกับชาวต่างชาติ มีความสัมพันธ์กับถิ่นที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างชาติ ต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล หรือการไปลงทุนในต่างประเทศ ยังคงมีเรื่องของเม็ดเงินการเงินเข้ามาอย่างดีค่ะ และอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเพราะว่าเจ้าเรือนเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะเมื่อมาอยู่ในภพกระดุมพระไม่ใช่ตำแหน่งดาวร้ายแต่อย่างใดแล้ว เจ้าเรือนเขาก็ไปอยู่ในตำแหน่งของการลงทุน การลงทุนต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วอยู่ในจุดที่ดีและมักจะมีการลงทุนแบบเป็นทีม หรือทำอะไรร่วมกับคนอื่น การร่วมลงทุนในที่ของคนอื่น หรือว่าการทำอะไรร่วมกับอะไรที่เป็นทีม การแก้ไขปัญหาให้คนอื่นแบบนี้ มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพระพุธได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะ และพระพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนแห่งลาภผล ลาภผลมาอยู่ในภพกระดุมพระ การทำอะไรเป็นทีม การทำอะไรในที่คนอื่น เรื่องของคนอื่น มักจะส่งผลในเรื่องของการเงิน ภพกระดุมพระเป็นภพของการสะสมนะคะ ท่านจะได้โชคลาภได้มิตรใหม่ๆ แล้วก็ได้ในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะส่วนตำแหน่งดาวพระเกตุที่กุมตนุลักษ์ของท่านนั้นหมายถึงจะทำให้ตัวท่านมีเรื่องของความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น มีเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านตัดสินใจได้เฉียบขาดขึ้น แต่ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจบางครั้งที่ต้องพูดจาอะไรไปด้วยความระมัดระวังคำพูดของเราเมื่อเราเอ่ยไปแล้วมักจะเป็นนายนะคะ และดูจากตำแหน่งศุกร์และเสาร์ที่กุมร่วมกันโยกถึงลัคนาของท่านแบบนี้ ระวังเรื่องการเจรจากับผู้ใหญ่ ระวังในเรื่องของสัญญา ระวังในเรื่องของ partner หุ้นส่วน อาจจะมีเรื่องให้ทุกข์บางอย่างที่เก็บไว้ได้ก็เก็บบางอย่างที่ควรพูดคุยก็ควรพูดคุยก่อนที่ปัญหาจะบานปลายนะคะ อันนี้แนะนำแต่ว่าดาวไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่นะคะตัวท่านยังคงได้การยอมรับส่งเสริมกับ partner หุ้นส่วนยังคงได้รับการตอบรับอย่างดีในการที่จะทำงานในการสื่อสารต่างๆค่ะ เพียงแต่อย่าเก็บสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าจากที่มองจากดวงดาวยังคงอยู่ในจุดที่ส่งเสริมกับท่านได้ดี เพราะดวงดาวของท่านมีทั้งโชคลาภและมีทั้งสิ่งเก่าที่ให้แก้ไขค่ะ และเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์และศุกร์ก็ใช้ทายในเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจด้วยเช่นกันแน่นอนว่าศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ไปจนถึงวันที่ 25 ช่วงนี้ความรักมักมีเสน่ห์กับคนที่ได้พบเห็นนะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเรื่องของการสื่อสารอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำพูดที่พูดเจรจากับท่านแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจผิดทำให้ทุกข์ใจกันทำให้เกิดในเรื่องของการหึงหวงกันก็ได้นะคะ เพราะว่าศุกร์กุมร่วมอาทิตย์ไปจนถึงวันที่ 25 ความรักมักจะรักกันมาก แต่ก็ในทางตรงข้ามกันอีกค่ะ ก็จะมีทั้งเรื่องที่ส่งเสริมกัน แล้วก็เรื่องที่รักกันเยอะไปแล้ว มีความขัดแย้งจากศุกร์และเสาร์แบบนี้ก็จะเป็นการเจรจาที่อาจจะพูดจาแล้วไม่เข้าหูกันแบบนี้เกิดขึ้นได้ ยังไงก็ใช้ในเรื่องความอดทนกันให้มากนะคะส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่จากการออกสู่สังคมจากการทำงานจากเพื่อนฝูงแนะนำมาค่ะ และในวันที่ 25 ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนพันธุในช่วงระยะนี้ความรักมักเกิดความมั่นคงได้ดีค่ะ ศุกร์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นบางท่านจะได้พบเจอกับใครบางคนที่คนในบ้านแนะนำมาให้ได้รู้จักกัน ให้ได้เรียนรู้ให้ได้ส่งเสริมสิ่งดีๆซึ่งกันและกันค่ะจบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคม ขอบคุณทุกท่านสำหรับ Subscribe สำหรับการแชร์สำหรับการไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันสำหรับชาวราศีพิจิกแนะนำแค่ในช่วงระยะนี้ระวังในเรื่องการสื่อสารการเจรจา แล้วก็การที่ท่านมั่นอกมั่นใจในตัวเองก็ลดระดับลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจาก 25 ไปแล้วดาวพระเกตุจะมีการยกไปสู่ภพเรือนวินาศของท่านช่วงระยะนั้น อาจจะมีปัญหาปวดหัวเกิดขึ้นได้ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านเรือนปัญหาการซ่อมบ้านซ่อมรถยังคงมีมาให้กวนใจ แต่โดยรวมแล้วท่านจะได้สิ่งที่เรียกว่าเป็นลาภผลสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินจากการลงทุนหรือการลงทุนใหม่ๆ บริวารส่งเสริมให้โชคนั่นเองค่ะสำหรับท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรการผสมภพเรือนสามารถติดตามได้ใน playlist และท่านที่อยากผูกลัคนากันส่วนตัวทักหาดิฉันได้แบบมีค่าใช้จ่ายติดต่อมาได้ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ และสำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะมาตอบให้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นจะใช้กับคนทั่วไปประมาณ 50% เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ